กราบทักทายและสบายดีท่านผู้ชมมาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนที่นี่นอร์เวย์อีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่ง วิถีชีวิต สาวทาสลูกอีสานลูกแม่น้ำโขงอยู่ในต่างแดนว่า เฮาสิมารีวิวอาหารอีหยังแหน่หรือ อีหยังแหน่เฮาสิเฮ็ดแบบใดจ้ะพี่น้อง มาติดตามรับชมกันได้เลยเนาะจ้ะพี่น้องบ่ว่าหลายอย่าห่างพี่น้อง มื้อนี้สาวทาสซึ่งจากว่าสาวทาสได้ไปไทยแลนด์มาเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสได้เก็บอ่า ใบมะกรูดมา อ่าคลิปคลิปที่ว่าลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนั่นก็คือเป็นคลิปใบยานางแต่ว่ารอบนี้ อ่าเราเอามาทำเครื่องต้มยำกันดีกว่าเนาะจ้ะพี่น้องว่า อ่าวิธีถนอมอาหารเฮาสิเฮ็ดจั่งใดอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะจ้ะพี่น้องอยู่ไกลบ้านต่างเมืองเฮานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำสำหรับ ทุกๆท่านในต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้องเนาะในแถวโซนยุโรปก็ดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่าสามารถอ่า มีหลากหลายวิธีการถนอมอาหาร อ่าซึ่งเอาไว้รับประทานข้ามปี นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมารับชมกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสก็สิได้ นำใบมะกรูด เนาะจ้ะฉีกดึงออกแบบนี้ ซึ่งจากว่าเมื่อนี้สาวทาสมี มีใบมะกรูดเนาะจ้ะพี่น้องนี่มีแบบนี้มีใบมะกรูด และสาวทาสก็มีข่าเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ แป๊บหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องอยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง อันนี้ อันนี้ตะไคร้ยำเนาะจ้ะพี่น้องตะไคร้ม่วงอะนะพี่น้องข้างในตะไคร้หอม บ่แม่นตะไคร้อ่าบ่แม่นตะไคร้ บ่แม่นตะไคร้พันธุ์เด้อพี่น้องตะไคร้หอมตะไคร้น้อยตะไคร้ม่วงเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยจะหัวเล็กๆแบบนี้ตะไคร้ยำตะไคร้บ้านนะจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บเนาะนี่ใส่ยำนี่แซ่บขนาดได้นี่พี่น้อง อืม สาวทาสก็สิเอามาอ่า ทำการแพ็ค แพ็คนี่คือว่าแพ็คจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสสิให้เบิ่ง อันนี้อันนี้ก็สิได้หม้อหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ต้มยำของเราก็สิประมาณนี้ แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้สองหม้ออย่างละคาบ สาวทาสก็สิได้ แนบ เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง สาวทาสสิให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง หนึ่งคาบหนึ่งหม้อที่เราสิเอาไปใช้ไปต้มยำเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสสิเฮ็ดแบบนี้ วิธีถนอมอาหาร เดี๋ยวเด้อจ้ะ อยู่เมืองนอกนะมันอาจจะหากินยากพี่น้องเนาะ Oops sorry sorry นี่ อยู่ประมาณอ่าสี่ใบ สี่ใบเด้อพี่น้องสี่ใบเด้อเด้อ มันหัก มันหักใบเมื่อกี้ใบทำอิฐนะมันหัก นี่สิในอยู่ประมาณสี่ใบละแนบ แนบไปกับ อันนี้เป็นเครื่องต้มยำเฮาเนาะพี่น้อง มัดไว้เลย อย่างละคาบ คือเฮาสิเฮ็ดขายนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเฮาเฮ็ดกินเอง เฮ็ดแช่กินข้ามปีไปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วสาวทาสก็สิมาหั่นข่า อืม ข่าเนี่ยมาแต่บ้านเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ข่านี่หั่น หั่นไปเลยพี่น้อง หั่นไปเลย แป๊บหนึ่งนะ ยันโดนมือพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสาวทาสสิให้เบิ่งเนาะ ยากน้ำยางอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปหายางมาให้เบิ่งก่อน มีวิธีทำให้เบิ่งนะท่านผู้ชม เออ มามาลาจุดนัดลูก แป๊บหนึ่งนะท่านผู้เบิ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืมหนังสติ๊กที่หายากแท้ยามต้องการนี่ รอบหน้าก่อนสาวทาสสิบ่เฮ็ดให้มันยุ่งยาก สาวทาสสิไปซื้อหนังพลาสติกมา ยายา Jag ska ordna, vänta lite, snart mamma färdig. น้องอยากดูทีวีแล้วพี่น้อง นี่หนึ่งใบ นี่ หนึ่งใบ สองใบ สามใบ ใบที่สี่ก็แนบกันจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง ตะไคร้นี่ตะไคร้บ้านนี่ ถ้าเป็นหัวใหญ่ก็สองหัวก็พอเนาะจ้ะพี่น้อง สูตรประหยัดเพราะว่าเราอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ซั้นซุมเจ้าสิได้ซื้อกินเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็แนบไปกับข่าจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้เป็น เนี่ย ข่าเนี่ย เนี่ยหัดไว้ เนี่ย ได้หนึ่งหม้อพี่น้องต้มยำ ข่าตะไคร้เนาะจ้ะพี่น้อง ข่าตะไคร้ มัดไว้จั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วแช่แข็งไว้ นี่สาวทาสเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อ ผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะจ้ะพี่น้อง เสร็จก่อนอยากเปียก เนี่ย สามหัว นี่ ตามที่สาวทาสได้ทำให้ดูทำอิฐนั้น ยามามาแชมลูก หนึ่งใบใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องสองใบเนาะจ้ะพี่น้อง Yes ไกโอนนะ เนี่ย หนึ่งใบ ยายาสกโอนนะ น้องอยากดูทีวีแล้วพี่น้องสาวทาสสิได้จบคลิปแล้วสองใบสามใบ สี่ใบพอพี่น้อง แล้วก็เอาตะไคร้แนบ แล้วก็มีข่ามาแนบ จั่งซี้ ยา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 มามาคำเนาะ อ๋อบุญที่คะแน บุญนะ อ่ามามาคำมามามายัลปะฮิเกบลีวุน นี่ เนี่ยพี่น้องสาวทาสสิเฮ็ดให้เบิ่งอันนี้คือหม้อละต้มยำเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า คันครัวใหญ่กว่านี้ก็ใส่หลายเพิ่มไปเพิ่มข่าหรือเพิ่มตะไคร้เข้าไปอีกก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องแต่สาวทาสคิดว่ามันหอมพอแล้วส่ำนี้ เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ รับรองได้กินข้ามปีแน่นอนคันเฮ็ดจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเวลาจะเอาออกมาต้มยำ เราก็ออกจากช่องช่องฟรีซนะ เอาออกมาเป็นมัดๆแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องนี่ โอ้มามาค่ะมา เพิ่นปวดขาเพิ่นพี่น้องเพราะว่าสงสัยสงสัยสิแบบแล่นแบบแล่นเล่นเล่นหลายจั่งซี้แล้วแบบขามันปั้น สาวทาสสิไปช่วยเพิ่นแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสมารีวิว อ่า ข่าตะไคร้เนาะจ้ะพี่น้องข่าตะไคร้และใบมะกรูดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะและสาวทาสสิมีอิหยังรีวิวให้ท่านผู้ชม อ่าเบิ่งเรื่อยๆว่าสาวทาสได้หยังมาแหน่จากไทยแลนด์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่มีแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะสาวทาสก็สิได้อำลาพาจากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องก็ตื่นแล้ว เพราะว่าเพิ่นปวดขาสาวทาสสิไปช่วยเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวทาสได้ทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปเรื่อยๆนะนะจ๊ะวิถีชีวิตอยู่ในต่างแดนเป็นแบบนี้อีหลีชีวิตจริงบ่มีแต่งเติมนั่นจ้ะพี่น้องอันนี้คือชีวิตจริงของสาวทาสเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบายเด้อ ได้เครื่องแกงต้มยำแล้วเด้อจ้ะท่านผู้ชมบ๊ายบาย